สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปผมด้วยนะครับ อันนี้เป็นตัวเกมลื่นเวอร์ชันล่าสุด ที่ทุกคนรอคอยนะ ผมทำมาให้แล้ว และ ตัวเกมนี้เป็นตัวที่ผมคิดว่าน่าจะ ลื่นขึ้นนะ อันนี้ผมอยู่ในเซิร์ฟส่วนรวมนะครับ ไอ CPU ก็จะทำงานอยู่ที่ 20 กว่า 20 30 40 อะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนเรื่อง ping นี่มันจะเป็นที่เน็ตนะครับ การใช้ skill ก็ smooth ดี แต่มันก็จะมีกระตุกบ้าง แต่ตอนที่ผมไม่ถ่ายคลิปมันจะลื่นกว่านี้นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ถามกันเข้ามานะครับว่าผมลบอะไรเข้าไปบ้าง ผมทำการลบพวกสติ๊กเกอร์ให้มัน น้อยลงใช่ แล้วก็ พวกเกี่ยวกับที่มันเป็น VR นะครับ ซึ่งในโทรศัพท์น่าจะเล่นไม่ได้แล้ว ผมก็เลยทำการลบออกไปเรียบร้อยละ มันก็จะลื่นขึ้น แล้วก็คนที่ถามว่าผมแฮกรหัสหรือเปล่า ผมจะบอกตรงนี้เลยว่า ผมไม่ได้แฮกครับ อันนี้ ผมปั้นเองมากับมือเลย ไม่ได้ไปเอารหัสใครมานะครับ ผมเล่นมานานแล้วรหัสนะ ส่วนเรื่องที่ คอมเมนต์พวกนี้นะครับ ผมจะไป ตอนนี้ผมหาวิธีแก้ให้อยู่ ซึ่งมันก็ค่อนข้างยากโดนเปิด อ่ะชิบหาย อ๋อ โอ้ นั่นแหละครับที่ผมกลัว โดนเปิดจนได้เอาละได้เวลาหนี ไปวิ่ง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 เอาชิบหายติด โอ้ย โอ้ยเหี้ยนั่น มาแล้ว มาแล้วมาแล้ววิ่งวิ่ง อ๋อ เอ๊ะ ทุกคนเห็นไหมครับเมื่อกี้ทำไมผมล็อกแล้วแต่มัน ฮะ เกิดอะไรขึ้น ปิงก็ปกติดีนี่ เมื่อกี้ผมโดนใครอะ 4.1 ล้านอ๋อ แปลกๆนะเมื่อกี้นี้ เขาไม่โดนผมล็อก เป็นไปไม่ได้อะ แต่ไม่เป็นไรครับช่างมันเถอะ แล้วก็ <laughs> มากลับมาเข้าเรื่อง สำหรับคอมเมนต์ที่ได้ขอกันเข้ามาแล้วครับให้ผมช่วยแก้เรื่องตัวเกมแท้ภาพกระพริบนะครับผมตอนนี้ผมกำลังหาวิธี แก้ให้ทุกคนอยู่นะ ซึ่งใจเย็นๆกันหน่อยนะเพราะผมก็ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่ผมจะหาให้แน่นอน แล้วก็สำหรับ อันนี้ผมจะพูดไปเลยนะว่าโทรศัพท์ผมเป็นรุ่นอะไร โทรศัพท์ผมเป็นรุ่น vivo Y20 แรม4แล้วแรม4กิกนะครับแล้วก็ GPU Snapdragon 665 อะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้เหมือนกัน แต่ มันไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่หรอกผมก็ใช้ตัวเกมลื่นเป็นส่วนเสริมเนี่ยแหละครับ นั่นแหละนะ ก็สำหรับใครที่ไปปรับ driver กราฟิกแล้วมัน lag นะครับก็สามารถไปปรับคืนเป็นเหมือนเดิมได้นะครับ อะไร ก็นะ ถ้าใครอยากให้ผมทำเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะ หรืออยากให้ผมแก้ตรงจุดไหนก็ พิมพ์มาในคอมเมนต์เลยเดี๋ยวผมจะไปไล่อ่านให้ และผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ส่วนคอมเมนต์ไหนที่ผมไม่ตอบไม่ต้องน้อยใจไปเดี๋ยวผมก็อ่านแหละ แล้วก็นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะเล็กๆน้อยๆแต่ก็ มันใกล้จะ700 ซับแล้ว ช่วยๆกันหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมไปละเจอกันบาย